สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้เราจะมารีวิว Press and Shake จาก 7-Eleven นะคะ
จาก 7-Eleven
Brianna's Secret Club.
มันก็คือฝาที่เวลากดตรง
โอ้ยกดแล้วมา
กลางมันจะมีผง
มีผงลงมาใส่ในน้ำนะคะ
ลงมาค่ะ
แล้วเราก็ shake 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 shake
เช็คเช็คค่ะ เริ่มกันเลย นี่นะคะ
ผง
ง่ายๆ แค่ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่อย่างนี้ เราเริ่มนะ 1 2 3โอ้ โอ้ย
ถึงว่ามาแล้ว
โอ้ย
ทำแค่สุดแล้วอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวจะให้พ่อมาช่วยนะคะ ตอนนี้เราจะมาเขย่า ทำอย่างนี้ดีกว่า
เละนิดนึงนะคะ เลอะหมดเลย
นี่นะคะได้แล้ว
สีชมพูนะคะกับสีฟ้า
ตอนนี้เราจะลองนะคะ ลองกินดู อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้เราจะเปลี่ยนว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
ของเวียน่า อร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
พี่แคทชอบอันนั้น
อยู่แถวนี้ <laughs> หนูชอบอันสีฟ้านะคะ หนูกินเยอะมากจนลิ้นเป็นสีฟ้า
หนูชอบสีชมพูนะคะ เพราะอร่อยมากเลยค่ะ
ก็มันเลอะเทอะหน่อยนะคะ แต่ว่ามันอร่อยมาก อร่อยเนาะ บ๊ายบาย
บาย
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย